ที่รวยที่สุดนะครับคือคนเกิดวันพฤหัสมีคนเกิดวันนี้ถึงยี่สิบเจ็ดคนนะกระโดดมากเลยคนที่เกิดปีชวดฉลูมะเมียจอนะครับใครสี่ราศีนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วย <laughs> คุณเป็นราศีที่มีโอกาสรวยเหตุผลผมมีอธิบายทางหลักดวงจีนด้วยนะครับ เรื่องตัวเลขก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เชื่อได้เหมือนกันนะได้รับการยอมรับวันนี้ก็เลยลองเอาสถิติหลายๆอย่างที่ผมมีเก็บข้อมูลไว้เนี่ยนะครับเอามาลองเล่นดูนะครับก็ไปเจอเรื่องนึงเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย ก็คือเรื่องสถิติของคนที่ รวยที่สุดในโลก อยากจะให้เห็นว่าเฮ้ยมันมีนัยสำคัญไหมมันจริงไหมนะครับหรือว่ามันใช่หรือเปล่านะคนเกิดวันไหนเนี่ยมักจะติดอันดับท็อปรวยอันดับต้นๆของโลกคนเกิดนักษัตรอะไรอ่าคนเกิดราศีอะไรหรืออะไรก็ตามที่มีเหมือนเหมือนกันผมนั่งอ่านข้อมูลเนี่ยนะฮะ เจอความเจ๋งหลายอย่างเหมือนกันนะและมันก็มีความเป็นไปได้ด้วย เช่นคนนักษัตรเนี่ยมักจะรวยเยอะกว่าคนอื่นกระโดดขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยอ่าผมจะเอามาอ่านว่าเพราะอะไรนะครับ ทำให้รู้ว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นคนรวยได้พูดง่ายคือว่าคนที่เกิดในนักษัตรปีใดปีหนึ่งหรือเกิดวันใดวันหนึ่งมักจะมี character คล้ายๆกันจริงไหมมันเป็น character ที่ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยข้อมูลนี้เราไม่ได้เอาย้อนหลังเยอะด้วยนะเราเอาปียี่สิบสี่ ยี่สิบสามนี่เองเอา สองสาม ปีนี่เองนะครับเอาแบบทันยุคทันสมัยเลยมาดูสถิติกันว่าคนรวยที่สุดหนึ่งร้อยคนในโลกเขาเกิดวันไหนหรือเกิดนักษัตรอะไรเอาอันแรกก่อนเอาวันก่อนดีไหม คือคนเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันศุกร์และก็วันเสาร์นะครับคนเกิดห้าวันนี้นะสูสีกัน มีจำนวนพอๆกัน ทีนี้เหลือแค่วันพุธกับวันพฤหัสอันนึงเนี่ยน้อยแบบผิดปกติเลยอีกอันนึงเยอะกระโดดผิดปกติผมบอกตัวเลขก่อนแล้วกันนะน้อยที่สุดเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าร้อยคนมีคนเกิดวันนี้แค่ห้าคนนะ ที่รวยที่สุดนะครับมีคนเกิดวันนี้ถึงยี่สิบเจ็ดคนนะกระโดดมากเลย ส่วนวันอื่นๆเนี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ คนนะวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันศุกร์ทุกวันเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ คนถือว่าใกล้เคียงกัน เยอะที่สุดเลยนะคือคนเกิดวันพฤหัสในขณะที่คนเกิดวันพุธนะครับมีแค่ห้าคนเท่านั้นนะครับในโลกนี้เลยนะเหตุผลนะผมรองรับให้อย่างนี้เลยแล้วกันนะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนมีหลักการนะครับมีความน่าเชื่อถือตรงไปตรงมามีความอดทนสูงที่สุดรวมถึงมีคุณธรรมด้วยนะคือเป็นวันที่คนมีคุณธรรมอยู่ในใจแล้วกันไม่ว่าจะมีมากมีน้อยหรืออาจจะทำผิดศีลธรรมทำได้ไหมทำได้แต่อย่างน้อยๆคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยจะมีความตรงในตัวเองระดับหนึ่งนะครับและก็มักจะมีคนเมตตาสนับสนุนผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะรวมถึงคนให้การร่วมมือด้วยคนเกิดวันพฤหัสโดยพื้นฐานจะเป็นแบบนี้ แล้วต่างกับคนเกิดวันพุธยังไงล่ะทำไมคนเกิดวันพุธถึงต่างกันฟ้าดินเลย คนเกิดวันพุธเนี่ยนะครับนิสัยหรือสไตล์คนเกิดวันพุธเนี่ยค่อนข้างที่จะชิลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาง่ายไม่ค่อยหนักแน่นไม่ค่อยมั่นคงปรับตัวเก่งเข้ากับคนง่ายอันนี้คือ character นิสัยของวันพุธช่างพูดช่างเจรจามักเป็นนักคิดมากกว่านักทำ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่มันอาจจะสะท้อนได้นะครับในเชิงของหลักการพยากรณ์แล้วกันว่าคนเกิดวันพฤหัสกับคนเกิดวันพุธความต่างคือเรื่องนี้ดังนั้นเราอาจจะต้องลองดูนะอย่างที่เราบอกว่าเราฝืนดวงได้นะครับใครเกิดวันไหนผมเชื่อว่ารวยได้หมดนะไม่จำเป็นว่าต้องเกิดวันพฤหัสเท่านั้นถ้าเราเกิดวันพุธนะลองปรับ character ของเราให้มีความมั่นคงดู ให้มุ่งมั่นดูทุ่มเทตั้งใจดูมีคุณธรรมมีคุณภาพมีความคิดที่เป็นระบบมีความรู้ด้วยแล้วก็มี connection ด้วยพฤหัสคือการมีคนสนับสนุนผมว่านี่คือ key สำคัญสำหรับคนที่เขาประสบความสำเร็จกันนะครับใครบ้างนะอ่ะผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะ คนเกิดวันพฤหัสคุณบิลเกตอย่างนี้นะเจ้าของ Microsoft คุณซางยิมมิ่งนะครับเจ้าของ TikTok เจ้าของ Chanel นะครับ Nike นะครับ Amazon ชื่อคุณ Mackenzie นะครับ Google คุณอีริกสมิธนะครับ นะแล้วก็เป็นพวกกองทุนพวก hedge fund ก็เยอะนะครับอ่ะส่วนคนเกิดวันพุธล่ะก็มีคนหนึ่งทำเกี่ยวกับเรื่อง banking แล้วก็บุหรี่เป็นคนอินโดนีเซียนะครับอีกคนหนึ่งทำเกี่ยวกับโลหะนะครับเป็นคนอินเดียคนเกิดวันพุธไม่มีในอเมริกาเลยนะครับมีจีนสองคนนะครับทำเรื่องยาแล้วก็สมาร์ทโฟนอีกคนหนึ่งเป็นคนบราซิลนะครับทำเรื่องแบงก์เหมือนกัน มีสถิติน่าสนใจอีกครับอ่ะคนรวยที่สุดในโลกร้อยอันดับแรกนะครับอายุต่ำกว่าสี่สิบมีคนเดียวอายุอยู่ในช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ เนี่ยมีแค่เจ็ดคนนะครับ ห้าสิบถึงหกสิบ มีอยู่ยี่สิบคน หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ มีอยู่ยี่สิบสี่คนนะครับดังนั้นช่วงพีคที่สุดของคนรวยจะอยู่ที่ช่วงประมาณหกสิบปีขึ้นไป <laughs> ก็ฟังดูจะ make sense เพราะว่าประสบการณ์นะครับดังนั้นประสบการณ์ก็เป็นเรื่องสำคัญมาดูหัวข้อที่สองกันนะครับหัวข้อที่สอง มันมีอยู่สองราศีนะครับที่น้อยมากๆเลยสี่ราศีที่เยอะเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าราศีที่เป็นกลางๆนะหนึ่งคือนักษัตรขาลสองคือมะโรงนะครับสามคือมะแมสี่คือวอกห้าคือละกาหกคือกุลนะครับหกนักษัตรนี้มีพอๆกันหมดทั้งโลก มาดูกลุ่มที่โอกาสเยอะได้แก่คนที่เกิดปีชวดปีฉลูปีมะเมียและปีจอนะครับกลุ่มท็อปเลยครับคือกระโดดขึ้นมาเท่าตัวเลยนะเท่าตัวจากกลุ่มกลางๆใครสี่ราศีนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วย <laughs> คุณเป็นราศีที่มีโอกาสรวยส่วนราศีที่น้อยแบบมีนัยสำคัญมีอยู่สองราศีนะครับก็คือราศีของคนเกิดนักษัตรปีเถาะกับนักษัตรปีมะเสงนะครับสองราศีนี้ถือว่าน้อยกว่ากลุ่มระดับท็อปเนี่ยประมาณสามเท่าแต่ว่าเยอะที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะครับสำหรับหนึ่งร้อยข้อมูลตรงนี้คือชาวนักษัตรฉลูนะครับจริงๆวันฉลูก็นับนะส่วนนักษัตรที่ต่ำที่สุดใครราศีนี้ไม่ต้องน้อยใจนะฮะต้องรู้เราต้องปรับปรุงนะครับคือนักษัตรเถาะนะครับหรือ วันเถาะก็ตามนะครับเหตุผลผมมีอธิบายทางหลักดวงจีนด้วยนะครับ character ของสองนักษัตรนี้ต่างกันฉลูเนี่ยไม่ค่อยเด่นเรื่องการได้กระเสียงแต่เด่นเรื่องการเก็บข้อมูลนะครับการเก็บประสบการณ์สะสมประสบการณ์การอดทนนะการอดทนแล้วก็คือการเรียนรู้นะครับฉลูเนี่ยเป็นหนึ่งในนักษัตรที่เรียนรู้นะครับจากความผิดพลาดดังนั้นฉลูเนี่ยจึงเป็นหนึ่งในนักษัตรที่มีโอกาสสูงที่สุดอยู่แล้วที่จะ success ด้วยความที่เขารู้จักเรียนรู้เราอาจจะเคยได้ยินว่าเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควายใช่ไหมนะควายคือฉลู แต่จริงๆไม่ใช่นะในทางจีนนักษัตรฉลูเนี่ยถือเป็นธาตุดินเป็นดินที่สะสมตัวของธาตุโลหะด้วยผสมธาตุน้ำด้วยเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นดินที่มีคุณภาพส่วนเถาะเนี่ยความต่างของเถาะชัดเจนมากๆเลยก็คือตัวของเถาะเนี่ยมักจะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเถาะเป็นนักษัตรที่ safe zone มากระวังตัวนะครับเน้นความปลอดภัยบางอาจารย์อาจจะทายว่าขี้ขลาดตาขาวเนี่ยคือนักษัตรเถาะนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่หรอกนะครับไม่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นทุกคนเขาแค่รู้จักระวังตัวรู้จักกำลังของตัวเองนะครับ character อย่างเงี้ยนะครับส่งผลต่อความมั่งมีในชีวิตแน่ๆนะครับลองกล้าเสี่ยงมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับอย่างที่บอกว่าชะตาคนเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะ มาลองอ่านข้อมูลอื่นๆกันดูหน่อยนะฮะ เถาะเนี่ยจะเป็นสาย food และ beverage นะครับเป็นอาหารสองคนนะครับเป็น Financial แล้วก็เทคโนโลยีนะครับส่วนคนที่เกิดฉลูที่เรารู้จักกันมี Oracle มีหลุยส์วิกตองนะครับเจ้าของหลุยส์วิกตองนะครับคุณเบอร์นาร์ดอาร์โนเจ้าของ Google นะครับทั้งสองคนเลยเกิดนักษัตรฉลูหมดแลรี่เพจนะครับกับเซอร์จีบรินนะเจ้าของ Walmart อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณอลิสวอลตันนะครับส่วนคนดังที่เกิดในนักษัตรชวดมีคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับเจ้าของ Facebook เจ้าของ Walmart อีกท่านหนึ่งชื่อคุณจิมวอลตันนะครับนะน่าจะเป็นตระกูลเขาอะนะฮะ Red Bull เจ้าของ Red Bull นะครับอ่าคนเดิมเจ้าของ Chanel นะครับก็เกิดปีชวดปีมะเมียล่ะคุณวอร์เรนบัฟเฟตก็เกิดปีม้านะเจ้าของบูมเบิร์กนะคุณไมเคิลบูมเบิร์กเจ้าของ Fidelity นะครับคุณอบิเกลจอห์นสันแล้วก็เจ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับคุณสเตฟานควันนะครับน่าจะพูดถึงหุ้นอะไรอย่างเงี้ยโทนนี้นะครับอ่ะอันนี้คืออันที่คุณน่าจะคุณคุณหรือรู้จักคือเคยรู้จักคนเกิดปีจอก็มีเจ้าของ Walmart อีกท่านหนึ่งชื่อคุณล็อบวอลตันนะครับตระกูลเขานี่แหละนะฮะอีกคนหนึ่งพูดถึง Facebook นะชาวบราซิลชื่อคุณเอนดูราโดนะครับซาเวแลงเจ้าของ Amazon อีกท่านหนึ่งชื่อคุณแมคเคนซี่นะครับอ่ะมาดูหัวข้อที่สามกันที่เตรียมมาก็คือ ดีปานกลางมีอะไรบ้างมีราศีเมษราศีพฤษภราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีกันราศีพิจิกราศีกุมและก็ราศีมีนอันนี้มีพอๆกันนะครับประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆราศีเลยนะครับมาดูราศีที่เยอะที่สุดนะครับกระโดดเลยอยู่ราศีเดียวเลยครับคือชาวราศีมังกรนะครับผมวู้ คนอื่นเขาอยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ กัน ราศีมังกรครับ กินไปราศีเดียว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ สิบแปดจุดสี่แปด ราศีที่น้อยที่สุด สาม ราศีนะครับ อันได้แก่เมถุน ตุล และก็ธนูนะครับ สาม ราศีนี้น้อยกว่าค่าเฉลี่ยถึง สาม เท่านะครับ อยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ค่าเฉลี่ยที่ สิบ ใช่ไหมอ่าแต่สามราศีนี้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือข้อมูลที่มีนะครับ น้อยที่สุดเลยคือราศีตุลนะ ประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหตุผลเนี่ยชาวราศีตุลนะครับ เป็นหนึ่งในราศีที่กิเลสเยอะที่สุดละกัน เป็นหนึ่งในราศีที่ใช้จ่ายเยอะที่สุดได้ง่ายที่สุด ไม่ค่อยหวงของด้วย ชาวราศีเนี่ยมักจะมีความ balance สมดุลนะฮะ หาได้เยอะก็ใช้เยอะ คือความเป็นราศีตุลน่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าตุลก็คือความสมดุลมันคือตาชั่งอ่ะ คนราศีตุลมักจะหาได้เยอะใช้เยอะนะครับ <laughs> นะแล้วมันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในนักษัตรที่ทำให้มีความ compromise มากเกินไป มีความอารมณ์อร่วยมากไปนะครับ Capricorn เนี่ย ราศีนี้นะครับ ดาวเจ้าเรือนคือดาวเสาร์ดาวของความจริงจังซีเรียส คุณจะสังเกตไหมว่าคนที่รวยจะมี character เหมือนกันทั้งวันทั้งนักษัตร แล้วก็ทั้งราศีก็คือมีความจริงจังนะวันคือวันพฤหัสก็จริงจัง นักษัตรก็ฉลูฉลูก็จริงจัง ราศีก็คือ Capricorn คือมังกร มังกรเป็นนักษัตรที่จริงจังที่สุดแล้วนะครับ อยู่ในน้ำลึกเลยนะ ดาวเจ้าเรือนคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นดาวของความจริงจัง เก็บข้อมูล เก็บสะสมประสบการณ์นะครับ และมักจะได้ดีตอนแก่ ซึ่ง make sense make sense กับสถิติตามอายุที่เราให้ดูเมื่อกี้ เพราะว่าคนกลุ่มนี้นะครับจะรวยกันตอน หกสิบ ทั้งนั้นเลย อาชีพกลุ่มนี้มีใครบ้างนะ คุณเจฟเบซอสนะครับ เจ้าของ Amazon เจ้าของ Nutella นะครับ รู้จัก Nutella ไหมช็อกโกแลตกระป๋อง เขาเป็นเจ้าของเดียวกันกับเฟอร์ราโรหรือเปล่า เขาชื่อคุณจิโอวานนี่เฟอร์ราโรนะครับ ที่เหลือเป็นกลุ่มธุรกิจไม่ได้ดังนะครับ เป็นกลุ่ม banking เยอะเลย เป็นกลุ่มอสังหาเยอะ เป็นกลุ่มแก๊สแล้วก็ oil ก็เยอะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการเงินก็เยอะนะครับ ชิปปิ้งนำเข้าส่งออกก็เยอะด้วย ต่อไปตุลเนาะที่มีแค่สองโอ้โหน้อยมากๆเลยนะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยสองคนนี้ก็เป็นคุณจักรีนนะครับจักรีนมาสนะครับ เจ้าของขนมลูกอมนะฮะมาดูส่วนที่เป็นกลุ่มธุรกิจที่ดีที่สุดอันดับหนึ่ง คือกลุ่มที่อยู่ในพวกเทคโนโลยีครับผมนะยุคเก้าเห็นไหมมีรองลงมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นกลุ่ม Finance การเงินนะฮะ media ก็อยู่ในประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่เยอะอีกก็คือ Financial นะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มที่เป็นพวกแฟชั่น retail นะครับ เช่นกระเป๋าหลุย เช่นเสื้อผ้า เช่นรองเท้า เช่น Chanel อะไรพวกนี้นะครับ ก็อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ เยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนที่น้อยที่สุดที่มีแค่หนึ่งคนอย่างละหนึ่งคนมีคาสิโนคนหนึ่งนะครับ มีโลหะคนหนึ่ง <laughs> มี engineering คนหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มวิศวกรรมนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลของคนรวยที่สุด หนึ่งร้อย คนแรกของโลกนะครับ มาลองดูอีกอันนึงที่เราเตรียมมากันก็คือของคนไทยกันบ้างไหม อันดับหนึ่งนะครับคนเกิดวันพฤหัสอีกแล้วคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญป่ะนะ คนเกิดพฤหัสนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกันเลยหนึ่งร้อยคนรวยระดับโลกเนี่ยไม่มีคนไทยอยู่แล้วนะครับคนไทยเราอันดับแรกคืออันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดของโลกนะครับชื่อคุณธนินนะ <laughs> เจียรวนนท์เจ้าของ ซี พี ของเรานั่นเองนะครับคนที่สองคือคุณสารัตน์รัตนวดีนะครับทำด้านพลังงานนะก็อันดับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ของโลกนะถือว่ารวยเป็นอันดับสองของของประเทศไทย นะคุณเจริญตกมาอันดับสามนะครับคุณสุเมธเจียรวนนท์นะครับก็อันดับสี่คือ ซี พี เหมือนกันเจียรวนนท์เยอะนะครับอันดับห้าก็คุณจรัญเจียรวนนท์ก็จะเห็นว่าอันดับหนึ่งก็ไม่บังเอิญนะพฤหัสอีกแล้วส่วนน้อยที่สุดไม่บังเอิญนะครับก็เป็นวันพุธเหมือนกันทีนี้ของคนไทยนักษัตรที่รวยที่สุดอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นฉลูอยู่ดีครับ คิดว่ามีเรื่องบังเอิญไหม อันดับหนึ่งของโลกกับอันดับหนึ่งของคนไทยนะครับเดี๋ยวถ้าผมเชื่อเหอะผมฟิลเตอร์ตามประเทศก็ผมเดาว่าเป็นฉลูหมด ฉลูต้องติดอันดับ top three แน่นอนดังนั้นเราต้องเรียนรู้นิสัยจากคนเกิดปีฉลูนะครับเพื่อเอามาศึกษาเนาะส่วนต่ำสุดเลยเยอะเลยนะครับมะโรงมีระกานะครับมะเสงก็ยังต่ำสุดอยู่เหมือนเดิมอยู่ในเกณฑ์ เกณฑ์น้อยที่สุดอยู่ดีนะครับมาดูราศีกันบ้างนะครับราศีที่อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นราศีมังกรนะครับไม่บังเอิญนะครับไม่บังเอิญคุณสุเมธเจรวนนท์นะครับก็เป็นราศีมังกรคุณพงเทพเจรวนนท์ก็ราศีมังกรนะครับคุณวานิชชัยวรรณนะครับก็ราศีมังกรนะครับคุณพงเทพเจรวนนท์ก็ราศีมังกรนะครับคุณประยุทธ์มหกิจศิริคือผมไม่รู้เขาทำธุรกิจอะไรเนาะเขาไม่ได้บอกมาตรงนี้นะครับแต่ว่าเป็นสายอาหารสายฟู้ดคือไม่ได้บอกแบรนด์มาแล้วกันเนาะ โอเคนะครับอันนี้คือราศีมังกรหมดเลยสรุปก็คือสถิติทั้งไทยและเทศเลยครับตรงกันหมดเลยกระโดดมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเศรษฐีของเมืองไทยเราที่รวยเนี่ยเป็นราศีมังกรนะครับส่วนที่เหลือก็จะกระจายคนรวยที่อายุน้อยที่สุดนะครับอยู่ในเกณฑ์ห้าสิบหกปีถึงหกสิบนะครับไม่มีเด็กๆหนุ่มๆเลยนะฮะคนรุ่นใหม่เราต้อง boost up ขึ้นมาแล้วหวังว่าจะชอบกันนะมันช่วยให้เราประเมินคนได้เร็วขึ้นด้วยเราเจอคนวันพฤหัสปีฉลูอย่างเงี้ยเราก็จะประเมินได้เร็วขึ้นทันทีนะเพราะจุดเด่นของแต่ละปีมันต่างกัน
สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานนะครับอย่างไรก็ฝากติดตาม อี พี ต่อๆไปด้วยนั่นเองนะครับขอบคุณครับ